สีซ่าป่วนเมืองตอนที่2มาแล้วนะครับ และนี่คือ นักแสดงของเรานะครับทุกคน ชมเป็นตัวอย่างไปก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวจะมาจริงๆนะครับทุกคนในวันพรุ่งนี้นะครับทุกคนวันพุธ ทุกคนชมวันพุธนะครับทุกคน ทุกคนรอกันอยู่ใช่ไหมครับทุกคน วันพุธนะครับทุกคนเดี๋ยว พาน้องสโนว์ไป ให้น้องปาล์มก่อนนะน้องปาล์มอยากได้มากเลย ไปนั้นนะครับ น้องไปก่อนนะครับบ๊ายบาย เดี๋ยว อย่าลืมดูพรุ่งนี้ด้วยนะครับ สีซ่าป่วนเมืองตอนที่2เย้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  บ๊ายบายครับ